จะสร้างระบบระเบียบวิธี ค้นหาพระโสดาบัน ความเป็นพระโสดาบันจากคนจริงๆและยืนยันสื่อกันรู้เรื่องรับรองกันได้ กำลังพยายามกันอยู่ นะทีนี้ก็เลยเริ่มต้นจะทำกัน ใครไม่ทำก็ไม่เป็นไรคนที่ทำก็ทำกันไป แล้วเราจะเอาไปใช้ได้ อาตมาว่าเอาไปใช้ได้เพราะว่าเรามีความรู้รู้อยู่อาตมาก็จะดูอยู่เป็นที่ปรึกษาให้ นะ ช่วงเข้าพรรษานี้ระหว่างวันที่เก้า วันไหน
วันนี้ครับ
วันนี้เริ่มต้น ระหว่างวันที่เก้ากรกฎาคมถึงเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
สามเดือน
หนึ่งนะกี่เดือน
สามเดือน
กรกฎาสิงหากันยาตุลาสามเดือน ระหว่างเก้ากรกฎาคมถึงเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ทีมงานวิจัยและพัฒนา จะขอจัดกิจกรรม ค้นหาพระโสดาบัน เอาให้มันให้จริงกันดู มันเป็นยังไงอะโสดาบัน เอาให้มันชัดแล้วก็นิยามกัน ยืนยันกันแล้วพิสูจน์กันได้เลยว่าอ๋อคนนี้มีอาการอย่างนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้ภายนอกเป็นอย่างนี้ภายในเป็นอย่างนี้ เอาที่หลักฐานภายในนี่แหละจิตนี่แหละ เป็นตัว ยืนยันชัดเจนว่าอย่างนี้แหละคือโสดาบัน อาตมาก็เทศไปจนกระทั่งปากเปียกปากแฉะหมดแล้ว แต่มันก็จะกลายเป็นเรื่อง กว้างเรื่องเรื่อง ก็ไม่เข้าใจกันได้อะก็พยายามพยายามที่จะมา กำกับ กำชับสำทับ ตีกรอบให้มันเข้าใจให้ได้ให้มันสื่อลงไปแล้วก็มองลงไปสภาวะนั้นอ่านลงไปสภาวะนั้นให้ได้ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะ มี context มี context อย่างนี้แหละมีกรอบของมันแค่นี้แหละ context นี่มันแคบกว่า content แล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นมันมีกรอบเท่านี้แหละ ต้นกลางปลายอยู่เท่านี้มีเท่านี้ ให้ชัดเจน นี่คือความหมายของโสดาบันสมมติเช่น มีพ้นพ้นความเป็นสักกายทิฏฐิพ้นวิจิกิจฉาพ้นศีลปตปรามาสอย่างนี้เป็นต้น หรือมีคุณสมบัติเป็น อาการของจิตมันโสตาปันนะอวินิปาตธรรมนิยตะ นะสมโพธิปรายณะมันอย่างเงี้ย ไอ้ภาษาพวกนี้มันหมายถึงสภาวะอย่างไร ใครมีอย่างนี้บ้างหลายๆคนมายืนยันกัน มันก็จะอ๋อยืนยันกันละร้อยคนพันคนหมื่นคนตรงกันหมดเลยเข้าใจรู้กันได้มันก็เป็นทฤษฎีเลย มันก็เป็นทิฏฐิมันก็เป็นความรู้มันก็เป็นหลักการ พูดก็รู้เรื่อง แล้วก็ รับรองกันได้ ในคนถ้าใครสามารถมี แล้วก็สื่อด้วยภาษาที่เรียนรู้กันนี่แหละ อ๋อใช่คนนี้พูดถูก เขามีจริงหรือแม้คุณพูดถูกแต่เขายังไม่มี เราก็จะพยายาม สืบค้นกันให้ได้ว่าแล้วคุณพูดแต่ปากหรือเปล่าหรือไม่มี หรือคุณมี แต่คุณพูดไม่ถูก แต่คนที่พอ สังเกตแล้วอ่านแล้วไอ้สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล คนนี้มันมีแต่มันพูดไม่ถูก นะมันมีแต่มันสื่อไม่เป็น คนที่มีปฏิภาณปัญญาก็จะพอรู้ว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันซื่อเซ่อมันมีสภาวะโสดาบันมันมีแต่มันไม่รู้ มันสื่อก็ไม่เป็นมันไม่รู้ภาษา เราก็จะเข้าใจกันได้เราก็จะค้นเอาความจริงออกมาได้นะ เพราะงั้นจะจัดกิจกรรมกันสังคมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สัปดาห์ละหนึ่งครั้งตลอดพรรษา สัปดาห์ละหนึ่งครั้งตลอดพรรษาตามหลักเสขปฏิปทาสูตรหรือจรณะสิบห้าวิชาแปด เอาอันนี้แหละเอาหลักการของพุทธเจ้าเนี่ยมาขยายความและเอาไปใช้จับสภาวะกันเลยเป็นทฤษฎีที่สมบูรณ์แบบที่ที่พระพุทธองค์ท้าทายให้มาพิสูจน์ในทุกยุคทุกสมัย นะ เพราะฉะนั้นใครที่จะสนใจอยากจะมาร่วมกันพิสูจน์ได้ได้ว่าเอ๊ะมันพูดกันมานานแล้วก็มีกันในตำรับตำรามีในตำนานประวัติมา พระสมณะโคดมก็สร้างศาสนามาตั้ง สองพันห้าร้อย หกร้อย ปีกว่าแล้ว พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็บอกว่าเหมือนกันหมดทุกองค์นั่นแหละความรู้อันนี้อันเดียวกันหมด แม้ที่สุดท่านอันเดียวกันของพระสมณะโคดมกันเดียวกัน เดี๋ยวนี้ก็ยังยืนยันอยู่ผู้ยืนยันว่าตรงกันกับของพระพุทธเจ้าสมณะโคดมก็ดีพระพุทธเจ้าองค์ก่อนก็ดีมันตรงกันหมดสัจจะมีหนึ่งเดียว ก็มายืนยันพิสูจน์กันสิ มา เพราะฉะนั้นใครจะไปศึกษาวิชาการอะไรในแขนงไหนในโลกนะเช่นทางเกาหลีเหนือเขาก็ศึกษาเรื่องอาวุธร้ายกาจให้มันเก่งขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเขาก็เสียเวลาแรงงานทุนรอนของเขาไป เราไม่เอาอะไอ้พฤติกรรมอย่างนั้นเวลาแรงงานทุนรอนสมบัติแบบนั้น เราไม่เอาอะคุณอยากพัฒนาแบบนั้นคุณก็พัฒนาไป เราเลิกเราจะมาพัฒนาเรื่องนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่า